อยากจะให้เป็นไปตามวิถีของการรับราชการครับซึ่งแม่ทัพภาคที่ 2 ท่านใหม่ถ้าเกิดมีการตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยท่านก็สามารถที่จะให้พลโทบุญสินเป็นที่ปรึกษาได้ แล้วก็มีรายงานข่าวด้วยว่าพลโทบุญสินเนี่ยแม้ท่านจะเกษียณไปในวันที่30กันยายน68ท่านก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับท่านก็พร้อมอยู่เคียงข้างแล้วก็ช่วยเหลือแม่ทัพภาคที่2ท่านใหม่แน่นอนฮะ ซึ่งจากแคนดิเดต3ท่านที่เป็นรองแม่ทัพภาคที่2ณปัจจุบันนี้เนี่ยเต็งหนึ่งและอาวุโสสูงสุดด้วยก็คือพลตรีวีรยุทธ์ซึ่งพลตรีวีรยุทธ์เนี่ยท่านก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น26รุ่นเดียวกับทางพลโทบุญสินด้วยนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนกับผบ.ทบ.ด้วย คือคุณวาสนาเราให้ฟังแบบนี้ครับว่าผบ.ทบ.เนี่ยพลเอกพนาท่านจะมีการให้คนรอบตัวที่ทำหน้าที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนๆท่านเพราะว่าจะรู้มือกันดีแล้วก็จะมีความเข้าทีมกันดีฮะในการทำงานเป็นทีมเวิร์กนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เลยทำให้พลตรีวีรยุทธ์เนี่ยท่านเป็นเต็งหนึ่งแล้วก็เป็นเต็งหนึ่งเนี่ยทั้งลำดับความอาวุโสด้วยแล้วก็เรื่องฝีไม้ลายมือด้วยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยโดยการเติบโตทางราชการของพลตรีวีรยุทธ์แล้วเติบโตมาจากพื้นที่อีสานใต้โดยตรงเลยนะครับความหมายก็คือท่านมีความคุ้นเคยพื้นที่อีสานใต้เป็นอย่างดีศรีสะเกษบุรีรัมย์เนี่ยครับ และขณะเดียวกันท่านเคยเป็นผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีมาก่อนด้วยเพราะฉะนั้นมีความเข้าใจพื้นที่แบบสุดๆแต่ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยท่านอาจจะไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์นักเพราะว่าท่านไม่ใช่คนพูดเก่งแต่ว่าท่านเป็นนักรบแนวหน้าเลยครับเป็นกองหน้าเลยฮะในการสั่งการนะครับเพราะฉะนั้นเองก็เชื่อได้ว่าพลตรีวีรยุทธ์เนี่ยจะสามารถสานต่องานของทางพลโท บุญสินได้เป็นอย่างดีแบบไร้รอยต่อ แล้วขณะเดียวกันพลโทบุญสินก็น่าจะเป็นที่ปรึกษาให้กับพลตรีวีรยุทธ์ได้ต่อไปในอนาคตเช่นเดียวกันหากเป็นชื่อพลตรีวีรยุทธ์นะครับ นี่ฮะเพราะฉะนั้นที่คุณวัฒนาวิเคราะห์เอาไว้เนี่ยเต็งหนึ่งก็คือพลตรีวีรยุทธ์นี่แหละ แล้วก็คิดว่าโดยตัวระบบราชการณปัจจุบันนี้ ยังไม่น่าจะสามารถต่ออายุราชการได้ ทีนี้ PPTV ก็สอบถามคุณวัฒนานะแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการต่ออายุราชการทหารบ้างไหม คุณวัฒนาบอกว่าก็มี แต่มันจะเป็นช่วงสถานการณ์ไม่ปกติพูดง่ายๆคือเป็นช่วงทหารครองเมืองอ่ะความหมายก็คือเวลาเกิดการรัฐประหารขึ้นเท่านั้นเองฮะก็จะมีการต่ออายุราชการทหารไปแต่ว่าครั้งนี้ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยก็เชื่อได้ว่าระบบราชการเนี่ยยังคงสามารถเดินหน้าได้ตามปกติอยู่นะครับก็ ไม่น่าจะมีการต่ออายุราชการฮะ แล้ววันนี้ค่อนข้างจะไปสอดคล้องกันพอดีนะครับกับทาง อาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต อาจารย์วันวิชิตบอกว่าก็ไม่น่าจะให้มีการต่ออายุราชการได้ด้วยเหตุผลก็คือ เรามีแคนดิเดตที่ดีที่สามารถสานต่องานได้เลยก็แน่นอนครับแคนดิเดตทั้ง3ท่านเนี่ยคือทุกท่านมีความรู้ความสามารถแล้วผ่านประสบการณ์อันโชกโชนมาหมดแต่เต็งหนึ่งณเวลานี้พลตรีวีรยุทธ์เนี่ยท่านอยู่อีสานใต้เติบโตมาจากอีสานใต้ยิ่งเข้าใจพื้นที่แบบสุดๆฮะ คุณตุ๊กตาขอบพระคุณมากนะครับ2ก็คือหากว่ามีการต่ออายุราชการเนี่ยอาจจะทำให้ เสียขวัญกำลังใจกับทหารที่รอการเติบโตได้เช่นเดียวกันมุมนี้ก็น่าสนใจเนาะ เพราะว่าเราอาจจะมองในมุมของคนนอกมองเข้าไปกับความไว้เนื้อเชื่อใจกับผลงานที่ออกมาแต่ว่าในมุมของคนในมองคนในด้วยกันเองเนี่ยก็มีหลายแง่มุมที่อาจจะต้องนำมาขบคิดเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ข้อถัดมาครับอาจารย์วันวิชิตบอกว่าคือณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับระบบทหารบ้านเราเนี่ยมีความเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็มีความเป็นสากลมากขึ้นแล้วนะครับแล้วขณะเดียวกันเชื่อได้ว่าไม่ได้อยากให้มีการยึดติดที่ตัวบุคคลแต่อยากให้ดูที่ระบบเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนานาประการนี้เนี่ยนะครับการให้สัมภาษณ์ก็ค่อนข้างน่าจะไปในทิศทางเดียวกันฮะ ทั้งจากข้อมูลของคุณวัฒนานานุ่วม รวมถึงการที่มีแหล่งข่าวพูดถึงแนวทางของผบ.ทบ.ท่านปัจจุบันหรือแม้กระทั่งนักรัฐศาสตร์ครับแนวโน้มก็น่าจะเป็นแบบนี้เนาะ คุณแอนนาขอบพระคุณมากสำหรับกิฟต์นะครับ ก็คือแม้พลโทบุญสินท่านจะเกษียณไปแต่ก็เชื่อได้ว่าท่านก็จะอยู่เป็นที่ปรึกษาให้กับแม่ทัพภาคที่2ท่านใหม่แน่นอนนะครับคุณไกนี่ขอบพระคุณมากนะครับเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้งานทุกอย่างได้รับการสานต่อไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วขณะเดียวกันจุดยืนของไทยเองยิ่งไม่เปลี่ยนชัวร์ป้าบฮะทหารไทยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นปกป้องพื้นที่อธิปไตยของเราอย่างเต็มที่นะครับ แล้วไม่ใช่มีเพียงแค่เฉพาะภาค2นะอย่างภาค1เองเนี่ยก่อนหน้านี้แถวอรัญญประเทศเนี่ยก็มีการวางรั้วลวดหนามที่มีความมิดชิดแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทีนี้เข้าใจเลยว่าหลายคนก็เป็นห่วงนะว่าการวางรั้วลวดหนามเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันทั้งแรงงานข้ามแดนผิดกฎหมายทั้งแก๊งสแกมเมอร์ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันยังดูเปราะบางอยู่เพราะว่าโดยตัวรั้วลวดหนามลวดหีบเพลงเนี่ย ตัดขาดได้เมื่อไหร่จากนั้นเอาไม้เสียบก็เหมือนว่าจะสามารถยกแล้วก็ เอาออกได้เลยอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูการเสริมตรงบริเวณแนวชายแดนโดยเฉพาะจุดสำคัญที่เป็นจุดล่อแหลมที่เรารู้อยู่แล้วว่ากัมพูชาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายก็ดีเนี่ยเขาจะลักลอบเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติจุดไหนอย่างไรก็เชื่อได้ว่าไทยเรามีข้อมูลที่ครบถ้วนนะฮะการเสริมกำลังก็น่าจะสามารถป้องกันได้พอสมควรทีเดียว เรื่องของไทยกัมพูชา ยังมีประเด็นเรื่องของกับระเบิดที่รายงานไปนี่แหละครับที่กระทรวงการต่างประเทศเราก็ มีการประณามนะครับอย่างรุนแรงที่สุดถึงการใช้ทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องของกัมพูชา แล้วแต่ละจุดเนี่ยคาดการณ์ได้เลยฮะว่ามันเป็นระเบิดใหม่แน่นอนนะครับ กองทัพบกเราก็ยืนยัน รวมถึงวิธีการที่มันใช้วางเนี่ยเป็นยังไง ก็คาดการณ์ได้ต่อไปนะครับว่าน่าจะเป็นตอนที่กัมพูชาเนี่ยกำลังจะถอยหรือว่ากำลังจะถอนกำลังออกเพราะว่าโดนไทยเราเนี่ยรุกมาอย่างหนักแล้วโดนนิสัยกัมพูชาครับ คือกำลังเพลี่ยงพล้ำปุ๊บสิ่งที่ทำมีการวางกับระเบิดเลย วางกับระเบิดเสร็จพอไทยเราสามารถเข้าไปในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยเราได้แล้วจากนั้นมีการเดินลาดตระเวนก็เหยียบกับระเบิดที่กัมพูชาเนี่ยฝังเอาไว้อีกนะครับ ขอบคุณคุณซีมามากสำหรับกิฟต์นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็ การ ตรวจพื้นที่ การจัดสถาปนาพื้นที่ให้มั่นคงปลอดภัยเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่มาประกอบเข้าไปด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้กำลังพลของเราเนี่ยมีความปลอดภัยในการตรวจตราพื้นที่มากยิ่งขึ้นเพราะว่าการตรวจตราเนี่ยแน่นอนว่าจะตามมาด้วยการล้อมรั้วลวดหนามนะแล้ววันนี้อีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจฮะ คือเอาละอย่างที่เคยบอกไปว่าตัวปราสาทตาควายเนี่ยมีทหารกัมพูชาอยู่แต่ถ้าเป็นปราสาทตาเมืองทมเนี่ยเรายึดได้หมดฮะแล้วเราก็มีการวางรั้วลวดหนามเป็นที่เรียบร้อยเขาก็ไม่สามารถขึ้นมาได้ ทีนี้ที่บางคนเป็นห่วงต่อไปเนี่ยจะเกิดการบริหารจัดการในทำนองที่ว่าเอ้าถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวให้ไทย นักท่องเที่ยวไทยสามารถขึ้นมาที่ปราสาทตาควายได้แต่ไทยก็ต้องยอมให้ เขมรเนี่ยขึ้นมาเยี่ยมชมปราสาทตาเมืองทมได้เหมือนกันหลายคนเป็นห่วงกรณีแบบนี้ครับเพราะกรณีแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้สุดท้ายปลายทางในกัมพูชาขอบคุณทาคุมิมากนะฮะ อาจจะบิดพลิ้ว แล้วจาก ที่ให้ขึ้นมาเยี่ยมชมได้นิดๆเนี่ยสุดท้ายจะมีการลุกล้ำอธิปไตยอีกหรือเปล่าบางคนก็เลยเสนอเลยว่าเอ้า ไม่สนแหละ ใครได้พื้นที่ไหนไปควบคุมพื้นที่ไหนอยู่ก็ต้องอยู่จุดนั้นจะไม่ยอมให้กัมพูชาเนี่ยย่างกรายเข้ามาแม้แต่นิดเดียวในพื้นที่ปราสาทตาเมืองทมโดยเด็ดขาด ขณะเดียวกันปราสาทตาควายเนี่ยตัวทหารกัมพูชาอยู่ใช่ไหมทหารไทยก็เข้าไปประชิดเอาแบบมองหน้ามองตากันเห็นชัดๆไปเลยไม่รู้เลยจะกี่เมตรก็ตามแต่เนี่ยนะครับก็จะเป็นการคุมพื้นที่ แบบนั้นไปอันนี้ก็เป็นกระแสสังคมที่เขาพูดถึงกันพอสมควรเหมือนกันนะกับแนวทางในการบริหารจัดการพื้นที่เนี่ยแต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้อย่างที่บอกฮะเดี๋ยวไปรอลุ้นการประชุมของ RBC นะครับในระดับแม่ทัพภาคซึ่งอยู่ในพื้นที่กันต่อไปนะครับว่าจะบริหารจัดการยังไงก็น่าจะประชุมกัน2สัปดาห์ได้นะครับน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าเนาะ แล้วประมาณเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีการประชุมของ GBC ต่อไปนะครับ อันนี้คือเรื่องภาพรวมๆนะฮะของ ชายแดนไทยและกัมพูชานะครับที่คงไม่มีวันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกง่ายๆนะฮะในชั่วอายุคนหรือว่าอีกหลายสิบปีข้างหน้านี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์กับปูตินนะฮะโดนัลด์ทรัมป์กับปูตินจับตาดูให้ดีนะครับผู้นำสหรัฐกับผู้นำรัสเซียจะไปเจอกันศุกร์นี้ที่รัฐ阿拉สก้านะครับแล้วรัฐ阿拉สก้าเนี่ยมันมีความหมายมันมีนัยสำคัญอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยปรากฏว่ารัสเซียขายรัฐนี้ให้กับสหรัฐอเมริกาเมื่อ158 ปีก่อนนะครับ ขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของสหรัฐอเมริกาด้วยมันจึงมีนัยยะทั้งเชิงสัญลักษณ์ทั้งเชิงการเมืองระหว่างประเทศทั้งในเชิงเศรษฐกิจและที่สำคัญคือนี่จะเป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียจะกลับมาเหยียบแผ่นดินสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับจึงน่าสนใจมากๆซึ่งเชื่อได้ว่าปูตินกับทรัมป์เนี่ยน่าจะมีข้อตกลงในใจระดับหนึ่งแล้วฮะแต่ก่อนที่ทรัมป์กับปูตินจะเจอกันวันศุกร์นี้ปรากฏว่ายุโรปออกแถลงการมาดักคอไว้ก่อนเลยครับระบุเลยว่าพรมแดนระหว่างประเทศเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยกำลังนะแล้วทรัมป์เองก็ต้องให้ความสำคัญด้วย ในการคำนึงถึงยูเครนก่อนจะไปคุยกับปูตินก่อนจะไปคุยกับรัสเซียเนี่ย แล้วขณะเดียวกันเนี่ย จุดยืนของยูเครนโดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยอมสูญเสียดินแดนโดยเด็ดขาดนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยก็ดันมีการหารือโดยทางด้านของ JD Vance เนี่ยรองประธานาธิบดีสหรัฐครับ กับทางตัวแทนยูเครนตัวแทนยุโรปฮะเหมือนจะมีการยื่นหมูยื่นแมวเรื่องของดินแดนกันหรือไม่อันนี้ก็น่าสนใจว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่ากับสูตรนี้นะครับ รวมไปถึงกรณีที่ณเวลานี้เองก่อนที่ทรัมป์กับปูตินจะเจอกันวันศุกร์ปรากฏมีรายงานข่าวว่าปูตินเนี่ยยกหูโทรศัพท์ไปคุยกับสีจิ้นผิงผู้นำจีน แล้วก็คุยกับนายกนเรนทราโมดี ผู้นำของอินเดียด้วยครับซึ่งก็เชื่อได้ว่าจีนกับอินเดียเนี่ยพยายามจะเกลี้ยกล่อมทางรัสเซียเหมือนกันนะ ที่อาจจะต้องพยายามหยุดยิงให้ได้แล้วเพราะไม่อย่างนั้นสหรัฐอเมริกาอาจจะเดินหน้าในการใช้มาตรการคว่ำบาตรภาษีทุติยภูมิแล้วความซวยเนี่ยจะไปตกอยู่กับอินเดียแล้วก็จีนที่จะโดนจัดเก็บภาษี 100% ได้ เพราะฉะนั้นแนวโน้มตอนนี้เป็นไปได้สูงเลยครับที่ปูตินเนี่ยอาจจะหยุดยิงก่อนชั่วคราวได้จากการหารือกับทรัมป์ในวันศุกร์นี้ แต่ในระยะยาวเป็นยังไงต่อไปไม่รู้โดยเฉพาะพื้นที่4แคว้นที่รัสเซียผนวกไปแล้วแล้วรัสเซียต้องการจะใช้เป็นพื้นที่ในการกันชนฮะ แต่ว่าการบริหารจัดการในพื้นที่ก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากอีกเพราะว่าจะไว้ใจทหารฝ่ายไหนได้บ้างที่จะมาดูแลพื้นที่นี้ดูแลความมั่นคงยัง4แคว้นนี้ยากอีกฮะยากอีก ทีนี้เรื่องของทองคำบ้างฮะทองคำวันนี้ปรับตัวลงมาเนี่ย400 บาทเลยนะครับแล้วทองโลกตอนนี้กำลังสู้ชีวิตแถวๆ 3,350 เหรียญอยู่นะ คือตอนแรกก็เอาละตึงเครียดเรื่องของสหรัฐกับเรื่องของรัสเซียด้วยตอนนี้ดูเหมือนจะผ่อนคลายลงเพราะเตรียมจะหารือกันได้รวมถึงมีข่าวว่าสหรัฐเนี่ยโดยสำนักงานศุลกากรเตรียมจะจัดเก็บภาษีทองคำ มันก็เลยทำให้ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำตลาดโลกมัน พุ่งขึ้นมามากเลยนะครับเพราะกังวลกันว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะนำเข้าทองคำน้อยลงฮะแต่ว่าล่าสุดนี้ปรากฏว่าสำนักงานศุลกากรสหรัฐบอกนะครับว่า คือ ยังไม่ได้มีแนวคิดที่จะจัดเก็บเรื่องนี้แต่เดี๋ยวจะมีคำสั่ง ประธานาธิบดีหรือว่าคำสั่งฝ่ายบริหารมาที่จะเป็นการยืนยันได้ว่าจะไม่ได้มีการจัดเก็บภาษีทองคำเพราะว่าปัจจุบันนี้ทองคำเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่สินทรัพย์ตัวนึงเท่านั้นแต่มันเป็นสินทรัพย์ที่บ่งบอกถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจมันเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนวโน้มสหรัฐอเมริกาไม่น่าจะเก็บภาษีทองคำนะฮะ อีกด้านหนึ่งทรัมป์เนี่ยจะมีการเก็บ ที่เก็บแน่ตอนนี้จะเป็นค่าตงฮะ คือเราได้เห็นแต่ละประเทศเนี่ยมีการไปเจรจากับสหรัฐอเมริกาเป็นคู่คู่ เป็นแบบทวิภาคีเนาะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ทรัมป์กำลังจะทำคือ จะดีลกับบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ของสหรัฐเพื่อจะไปรีดไถครับ อย่างล่าสุดนี้เนี่ยมีรายงานข่าวนะที่สื่อสหรัฐเขารายงานเองอ่ะ Nvidia AMD เนี่ยผู้ผลิตชิปยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับ จะต้องเสียค่าตงให้กับสหรัฐเนี่ย 15% ของรายได้จากการขายชิปให้กับจีนครับ รวมถึง Intel ที่ก่อนหน้านี้หุ้นตกเนื่องจากทรัมป์เนี่ยกล่าวหาว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับจีนด้วยแต่ล่าสุดมีรายงานว่าเดี๋ยวผู้บริหาร Intel จะหารือกับทรัมป์ก็เข้าใจว่าทรัมป์จะไปปิดดีลกับ Intel อีกว่าเดี๋ยว Intel ก็จะเป็นบริษัท tech เจ้าถัดมาที่จะต้องจ่ายค่าตงให้กับสหรัฐอเมริกาอีกสัดส่วนเท่าไหร่ไม่รู้เท่ากับ Nvidia ไว้ 15% เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปฮะคุณดูฮะทรัมป์ด้านหนึ่งก็แบบโอ้โห Amazing เหมือนกันเนอะไปเจรจาขูดรีดกับประเทศต่างๆไม่พอเจรจาขูดรีดกับบริษัทเอกชนในประเทศต่ออีก ปิดดีลฉ่ำเลยฮะขอบคุณคุณเอกมากนะครับผม ก็เชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวงบดุลสหรัฐน่าจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยอะเพราะว่าย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่มกราคมถึงปัจจุบันนี้เนี่ย สหรัฐจัดเก็บรายได้จากภาษีศุลกากรภาษีนำเข้าเนี่ย 152,000 ล้านเหรียญนะครับเดือนที่ผ่านมาทุบสถิติปาเข้าไป 30,000 ล้านเหรียญเดือนเดียวฮะโอ้โหแก้การขาดดุลก็ประมาณได้ สุดเลยอ่ะ นโยบายของทรัมป์นี่ก็แบบไม่น่าเชื่อจริงนะฮะ